สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว I CARE U PHONE TV ครับ วันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับเกม Stone Age Begins อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากความหัวร้อน เพราะว่า เจ้าตัว ตอนนี้ที่รู้ๆนะครับ มันเป็นช่วงกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ มันก็จะมีตัวเพนโก้นะครับ เจ้าเพนกวิน ก็ปกติก็คือต้องกดบิงโกมานะครับ ก็จะสามารถได้มันถึง 6 ตัว แต่ว่าเนี่ยผมผ่านมา 3 วันแล้วเนี่ย ไอตัวบิงโกรอบที่2เนี่ยผมไม่ได้สักทีนะครับ ก็เลยกะว่าเดี๋ยววันนี้จะเอาคิตตันนะฮะมาเปิดสัก2รอบนะครับ แล้วก็เอามาเลือกตัวเลขไปเลยนะฮะ จะได้เอาตัวเพนโกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับ ก็ช่วงนี้มันมีไอตัวอัตราอัพนะครับ
ช่วยของศาสตราจารย์เลซีน เอเลียค่ะ
มีโอกาสที่จะได้เจ้าตัวนกเพนกวินเนี่ยมากขึ้นนะครับ ลองดูว่า2ครั้งเนี่ยจะได้เจ้าเพนกวินบ้างหรือเปล่านะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันเลยครับผม ครั้งแรกนะครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ดวงกาชาปองของผม เปิดไข่ยังไงมันก็ได้แต่อย่างนี้นะฮะ ก็คือ ได้ไอตัว4ดาวที่มันเป็น <laughs> ยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับ ได้เพนกี้มานะครับ แต่มันเป็นตัวลมไม่เป็นไรโอเค ก็ยังดีนะครับ แต่มันแย่ตรงที่ว่ามันได้ไข่4ดาวแค่ใบเดียวนี่4ตำนานก็ไม่ได้ โอเค ขอเซฟรูปไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออีกสุ่มอีกครั้งนะครับ เพื่อให้ดูว่า จะมีโอกาสได้4ดาวเพิ่มขึ้นอีกสักตัวหรือเปล่านะครับ รอบนี้เนี่ยอย่างน้อย2ใบ โอเค ขอตำนานสักอันได้ไหมล่ะ ไม่ได้นะฮะ ได้แค่4ดาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ดูกันเลยนะฮะ 4ดาวมันได้ตัวอะไรบ้างนะครับ บัคลอสนะครับ ขอเพนกวินนะ เพนกวิน โอ้โห ซัมชาโค อุบาทสุดๆนะครับ รอบนี้ก็ห่วยแตกสุดยอดอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยยังได้เจ้าเพนกี้มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาไปเปิด ไอตัว <laughs> บิงโกนะครับ ตอนนี้หัวร้อนจนต้องเอามา เนี่ยแล้วแหละ บิงโก รู้แล้วแหละว่ามันคงไม่ได้นะฮะ ก็เลือกตัวเลขได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเปิดไอแบบ10ครั้งมาแล้วจะสามารถกดเลือกตัวเลขได้นะครับ ก็ จัดไป โอเค บิงโกแล้วฮะ ก็มีเวลาถึงวันที่3นะครับสำหรับบิงโกนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยหวังสักเท่าไหร่นะครับ ว่ามันจะได้นะครับ ขอเก็บของก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวกิจกรรมที่จะได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ เนี่ยอย่าลืมนะครับ มันกดใหม่ได้นะ อันนี้เป็นรอบที่3ละ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะฮะ ก็พยายามเอาให้ได้นะ เพราะว่ามันมีแจกแต่ช่วงนี้นะครับ หลังจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วนะครับ โอเค รางวัลบิงโก้ ได้เพนโคนะครับ ได้ตัวไฟตัวน้ำ ตัวลมนะครับ ตอนนี้ก็หลากหลายดี ก็เดี๋ยวดูก่อนฮะว่าจะเอามาปั้นตัวไหนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยมันมี patch ใหม่มานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดในคลิปหน้าเนี่ยผมจะแนะนำเรื่อง patch ใหม่นะครับ ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว ถ้ำมายานะครับผม แล้วก็ตัวพวกเทโนสอะไรเงี้ยฮะ จะมีการปรับปรุงเล็กน้อย เดี๋ยว มาดูกันคลิปหน้าครับว่ามีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ